กราบเท้า ไม่เล็กไปหน่อย กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง เรื่องการไหว้พระสวดมนต์ตั้งนะโมสามจบลูกทราบแล้วไม่ถาม ไม่ถามแล้วเขียนมาทำไม แม่ แต่ทีนี้ลูกจะถามว่า สมเด็จพระลห้า ถ้าลูกจะไหว้จะบูชา จะต้องตั้งนะโมกี่จบ ใช้ธูปกี่ดอกเทียนกี่เล่ม แล้วก็ไม้ขีดหรือว่าไฟแช็กถึงจะถูกใจของพระองค์ท่าน ขอหลวงพ่อ
เอางี้ดิรอห้าใช่ไหม
ครับร5ครับ
ใช้เทียนห้าเล่ม
อ๋อเทียนฮะ
ธูปห้าดอกไฟแช็กห้าอัน
ที่ถวายว่าเพลิงเนี่ยครับเนี่ย
ก็เหมือนบูชาพระธรรมดาก็แล้วกัน
อ๋อเอาเหมือนเลยนะครับ
อย่าลืมว่าคือตั้งนะโมก่อนนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ว่ารอห้าเนี่ยยังมีบารมีไม่เท่าพระพุทธเจ้า
อ๋อ ครับครับครับ อ๋อก็ตกลงว่า ใช้แบบเดียวกับพระเลยนะ
ใช่ใช่
อีกนิดนึงว่าของที่พระองค์ทรงชอบเหวย จะเป็นผลไม้ประเภทใดหลวงพ่อ นึกได้ขอได้โปรดบอกลูกด้วยเจ้าค่ะเอ๊ะ
เป็นผลไม้ประเภทที่ไม่ต้องเสียสตังค์
นี่แบบไหนไม่เคยได้ยินเลยผลไม้ไม่เสียสตางค์ในหายาก
เพราะว่าให้เฉยๆไง
อ๋อ
<laughs>
ครับ
เอางี้ดิ
หรือ ยังไงครับหลวงพ่อครับ
ถ้าเป็นฉันเองนะชอบสาลี่
อ๋อ
มันไม่มีน้ำมาก
ครับอ๋อสาลี่นะฮะ ก็คู่กับซี่ละนะสาลี่ ครับก็เป็นอันว่าไหว้ตามอัธยาศัยได้นะฮะสาลี่มีประโยชน์มาก